อากิน อากิน อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยคะ ค่อยๆกินนะลูก เช้ามาขอกินเลย ดูเด็กอ้วน ขอแม่จ๋ากินข้าวเลยเหรอ ขอกินหนมไม่ใช่ข้าว อร่อยไหมคะ เอาอีกเหรอ เอาไหม ทำยังไงนะ ถ้าจะเอาทำไง ขอบคุณครับแม่ก่อน ยังไม่ขอบคุณครับแม่เลย ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับแม่นั่งลงก่อน นั่งลง ขอบคุณครับแม่ ทำยังไง ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณก่อน ยกมือสวยๆ เออ อ่ะ ยกมือสวยๆ ขอกินหนม เอานั่งลงก่อน ขอบคุณครับแม่ก่อน นั่งลง ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ สวยๆ เอาอีกทีนึง กิน เก่งมากเลยลูก เอาไปลองผ้าเน่าหนูสิ เอาวางไว้ตรงผ้าเน่าสิคะ วางไว้ตรงผ้าเน่า อ่ะ อันนี้ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน นั่งลง โอ้โห มาใกล้จอจริง ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ กิน อ่ะ กิน โอ้โห